เป็นฟุตซอลค่ะล่าสุดนี่มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นะคะก็คว้าแชมป์รายการนี้ไปครองนะคะไปดูการแข่งขันฟุตซอลอุดมศึกษาค่ะศาสตราจารย์ดรประเสริฐประวัติรุ่งเรืองนะคะอธิการบดีกิตติคุณมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันฟุตซอลอุดมศึกษากรมพละศึกษานอร์ทกรุงเทพแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ สิบหก นะคะหรือว่า The University Futsal ดี พี อี North Bangkok Championship สองพันยี่สิบห้า ที่ศูนย์ กีฬาในร่มนะคะอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตสะพานใหม่ค่ะเพื่อต้องการพัฒนาแล้วก็ยกระดับการพาฟุตบอลในสถาบันอุดมศึกษาให้แพร่หลายส่งเสริมนักฟุตซอลที่มีฝีเท้าดีเข้าสู่ระดับทีมชาติต่อไปค่ะในการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศนะคะเป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์พบกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะผลปรากฏว่ามหาวิทยาลัยราชพฤกษ์เอาชนะไป สี่ ประตูต่อ สอง ค่ะก็คว้าถ้วยรางวัลของนายมงคลวิมลรัตน์อธิอธิบดีกรมพละศึกษาไปครองนะคะพร้อมกับทุนการศึกษาอีก สี่หมื่น บาทค่ะ